สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอ่านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีรถสุดพิเศษนะครับ มารีวิวให้คุณลูกค้าดูอีก 1 รุ่นนะครับ ในส่วนของตัว รถที่ใช้วิ่งงานในเชิงพาณิชย์ตอนนี้เนี่ยที่ร้านเราค่อนข้างที่จะครบนะครับทุกการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลาเดิมเพลาลอย cargo box นะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งประเภทนะครับ นั่นคือรถห้องเย็นนะครับแต่วันนี้เนี่ยมีรถห้องเย็นมารีวิวให้คุณลูกค้าดูนะครับ ก่อนอื่นเลย ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับช่อง YouTube ของปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูรถกันเลยดีกว่าครับสำหรับวันนี้นะฮะเราอยู่เจ้า ISUZU D-MAX นะครับเครื่อง 3,000 ตัว S นะครับย้ำนะฮะว่าเป็นเครื่อง 3,000 นะครับเป็นรถห้องเย็นนะฮะสำหรับคันนี้เนี่ยปี 2018 นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาให้ดูรายละเอียดของตัวรถนะครับแต่ก่อนอื่นเลยขอเกริ่นในเริ่มต้นว่าแบบนี้นะครับในส่วนตัวรถตู้เย็นตอนนี้เนี่ยที่ร้านของเราเนี่ยค่อนข้างจะมียอดขายที่ดีนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดลูกค้ามีรถตู้เย็นคันเก่า หรือว่ารถตู้เย็นที่ไม่ได้ใช้แล้ว หรือว่ารถตู้เย็นที่เราไม่ได้วิ่งงานแล้ว อยากจะเอาเข้ามา turn หรือว่าอยากจะเอาเข้ามาขายเชิญได้เลยนะครับเรารับซื้อเรารับ turn ทุกรุ่นนะครับแต่สำหรับคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่พิเศษนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราเห็นรถห้องเย็นกันเนี่ยก็จะมี 1.9 2.4 นะครับ 2.8 มีบ้างเป็นบางครั้งนะฮะคละกันไปนะครับแต่สำหรับวันนี้เครื่อง 3,000 นะครับรับรองว่าหายากแน่นอนนะครับในส่วนของตัวรถเนี่ยถ้าเกิดเป็นรถห้องเย็นเนี่ยเราจะพูดกันว่าเป็นตัวหัวกระสือก็ได้นะครับตัวรถสวยเดิมโรงงานไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับหรือว่าตัวโครงสร้างตัดต่อผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้ไม่มีแน่นอนนะครับรับประกันเลยสภาพพร้อมใช้งานทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าถามว่าเฮ้ยผมต้องการวิ่ง frozen อ่ะอุณหภูมิมันจะติดลบได้หรือเปล่าแน่นอนอยู่แล้วครับตรงนี้เนี่ยเป็นตู้เบิ้มนะครับความสูง1.80 เมตรเซนพร้อมกับแอร์ COLDWAY นะครับความสูงแบบนี้เป็นที่ต้องการของตลาดค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับเพราะว่าจะอาจจะมีหลาย ๆ บริษัทที่เขากำหนดความสูงและนะครับหลาย ๆ บริษัทที่เขากำหนดอายุของตัวรถและนะครับแต่สำหรับคันนี้รถปี 18 นะครับคุณลูกค้าหายห่วงเลย วิ่งงานได้ใช้งานได้ทันทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันนิดนึงนะครับในส่วนตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับสวยกริบนะครับเครื่อง 3,000 หายากนะครับทำไมคันนี้เราถึงต้องนำเสนอนะครับตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยนะฮะเป็นอีกคันหนึ่งที่สุดพิเศษเลยหายากมากนะครับเราพูดกันง่ายๆเลยว่าหายากมากนะครับในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับก็จะเป็นตัว MY18 นะฮะมีเส้น ริ้วนะฮะกั้นตรงกลางนะครับอันนี้ก็เป็นตัวกระจังหน้าที่มันเป็นแบบเชนแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโคมไฟนะครับอันนี้เป็นหลอดฮาโลเจนเดิมๆโรงงานอยู่นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าตรงนี้ไม่มีช่างมันนะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาใส่กันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อนะครับออปชั่นเนี่ยมันอาจจะไม่มีอะไรค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับเรามานำเสนอในส่วนของตัวรถความน่าใช้นะฮะแล้วก็สภาพของตัวรถกันดีกว่านะครับถึงมันจะเป็นมือสองก็จริงนะครับแต่ผมอยากให้คุณลูกค้าดูในส่วนของตัวสภาพรถนะฮะการใช้งานอะไรต่างๆ แบบนี้ถือว่าโอ้โหกิฟเลยนะครับสวยขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับแล้วก็มาอยู่ที่ร้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวเครื่องนะฮะเป็น 3,000 DDI นะฮะตัวเครื่องสวยไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับตัวรถมีการเก็บงานรายละเอียดอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับล้างทำความสะอาดนะครับขัดสีเคลือบผิวอะไรอย่างนี้เดี๋ยวก่อนนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำให้ก่อนออกจากร้านอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของตัวคานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับตัวหัวนงหัวน็อตนะฮะอยู่จุดเดิมจากโรงงานนะครับแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะครับตัวสติ๊กเกอร์นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในส่วนของตัวแผ่นเพจนะครับตรงนี้ประวัติเช็คศูนย์ได้เลยนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการความสบายใจเว้ยเฮ้ยรถคันนี้มันเคยมีอุบัติเหตุว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับประวัติเช็คศูนย์ได้นะครับตรงนี้เราไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพื่อความสบายใจของคุณลูกค้านะครับเราพร้อมบริการนะฮะแล้วก็ยินดีให้คุณลูกค้ามาเป็นเจ้าของตัวรถที่มีความสวยขนาดนี้นะครับใครต้องหารถใช้งานรถห้องเย็นอยู่สักคันนึงก็ขอแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับปี 18 นะฮะ ในส่วนของตัวด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องของตัว องค์ตัวแอร์อะไรอย่างนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยเรายังไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่อันยังไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าวิ่งในส่วนรถตู้เย็นมาอยู่แล้วเนี่ยน่าจะดูกันเป็นดีนะครับอันนี้ก็ลองมาทดลองขับรถที่ร้านได้มาครับมาดูรายละเอียดตัวรถที่ร้านได้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านข้างกันต่อ ในส่วนด้านข้างนะครับ สีขาวเดิมโรงงานนะฮะสวยเลยนะครับ ไม่มีรอยสะเก็ดหินกระเด็นใส่นะครับทำความสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยขาวสวยนะฮะตัวรถนี่ถ้าเกิดมันไม่ติดคำว่ามือสองนี่คือรถสภาพป้ายแดงเลยนะครับคันนี้สวยมากนะครับ ส่วนตัวล้อเป็นล้อกระทะตรงนี้คุณลูกค้าไม่ต้องซีเรียสนะครับ ถ้าเกิดตัวตู้เย็นเนี่ยเรามองว่าเฮ้ยตู้เย็นใส่ล้อแม็กคู่หน้าได้หรือเปล่าเฮ้ยตู้เย็นใส่แม็กซิ่งได้หรือเปล่าได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวให้คุณลูกค้ามาเลือกสรรกันที่ร้านเอานะครับ ไม่ว่าจะเอาเป็นลายอะไรก็แล้วแต่เรามีพร้อมให้บริการนะครับ มาจิ้มเบอร์ชัวร์เอาเลยนะครับคุณลูกค้าต้องการใส่เป็น TE ใส่เป็นเวลนะครับ อะไรประมาณนี้มาเลือกที่ร้านได้เลย พร้อมยางใหม่ปี 2020 นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะฮะเป็นไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับ ตัวกันสาดนะครับ นี่มีมาจากป้ายแดงแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวตู้นะครับ ตู้เบิ้มเนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าวิ่งรถห้องเย็นมาอยู่แล้วเนี่ยหรือว่าหลาย ๆ ท่านที่วิ่งในงานของรถห้องเย็นมาอยู่แล้วนะครับ ตู้เบิ้มนี่จะถือว่าเป็นอีกตู้หนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมเยอะมาก ตู้เบิ้ม8 ริ้วนะครับ ตู้เบิ้ม8 ริ้วนะครับ ในส่วนของตัวความสูงตู้เนี่ย อันนี้เรา ดูได้เลยนะครับ1เมตร80 เซนนะฮะตู้สวยสภาพพร้อมใช้นะครับส่วนตัวแอร์นี่เป็นแบบ coolway นะครับ coolway มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับในส่วนของการใช้งานในเรื่องของวิ่งอาหารพวก frozen อะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่นแมคโครเซเว่นซีพีนะครับหรือว่าตามบริษัทอาหารดังๆทั่วไปตามส่งตามร้านอาหารต่างๆตามห้างนะครับหรือว่าอะไรแบบนี้ใช้งานได้แน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนตัวล้อหลังเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นล้อกระทะเดิมๆอยู่นะครับเช่นเคยบางทีเนี่ยรถตู้เย็นพวกนี้เนี่ยมันอาจจะมีการบรรทุกหนักบ้างนะครับแน่นอนอยู่แล้วรวมทั้งตัวสินค้าด้วยรวมทั้งตัวตะกร้าด้วยนะครับบางทีเนี่ยมันแตกต่างกันไปนะครับบางทีก็อาจจะเป็นพวกกล่องที่ใส่อาหารตะกร้าที่ใส่อาหารนะครับอะไรประมาณนี้โดยเบื้องต้นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้ามาดูเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดเราสายใกล้นะครับไม่ได้วิ่งไกลอะไรมากมายเป็น14ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราสายยาวนะฮะยิงยาวเลยวิ่งข้ามไปจังหวัดนู้นเข้าอีกจังหวัดนี้เอา15ไปเลยตรงนี้เดี๋ยวเราจัดการให้ได้อยู่แล้วนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวสภาพด้านข้างนะฮะตัวตู้สวยเลยนะครับสีขาวเนียนเลยนะครับตรงนี้แน่นอนอยู่แล้วเรามีการเก็บงานนะครับมีการเก็บรายละเอียดอะไรต่างๆให้ตัวตู้มันดูสวยนะครับแต่แน่นอนอยู่แล้วรถปี18เนี่ยยังไงมันก็ต้องมีการใช้งานมาอยู่แล้วนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเรามาทำใหม่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับให้ตัวรถเนี่ยดูสวยงามและคุณลูกค้าเนี่ยประทับใจแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านท้ายกันต่อนะครับจริงๆเนี่ยตู้เบิ้มเนี่ยถ้าเกิดใครต้องเอาไปติดเป็นมือหนึ่งเนี่ยต้องรอเป็นระยะเวลานานมากนะครับวันนี้ผมสอบถามจากคุณลูกค้าที่เขาเคยมาหลอกออกรถห้องเย็นกับที่ร้านเรานะฮะเป็นเดือนนะครับบางที4เดือน5เดือนอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยจะใช้เป็นแบบตู้มือสองอะไรอย่างนี้ไม่ต้องเลยนะครับคุณลูกค้าได้ทั้งรถได้ทั้งตู้นะครับได้ทั้งแอร์พร้อมนะฮะต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีกครับไม่ต้องแล้วตัวรถสภาพพร้อมใช้งานนะครับในส่วนของตัวด้านหลังนะฮะก็จะมีตัวกันชนให้นะครับหรือว่าที่ขึ้นตู้นะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวนะฮะทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติหมดนะครับในส่วนของตัวด้านหลังตู้นี่สวยเลยนะครับตู้เบิ้มเนี่ยดีอย่างหนึ่งนะครับหลายๆอย่างที่ หลายๆคนนิยมใช้นะครับตรงนี้ผมขออนุญาตเปิดในส่วนของภายในให้ดูสักนิดนึงนะครับ ในส่วนภายในเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดออกมาเนี่ยนะครับแน่นอนอยู่แล้วแผ่นกันความเย็นต้องมีนะครับยังไงก็ต้องมีนะครับและในส่วนของภายในตัวตู้นะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้กล้องแพนให้ดูอีกทีนึงฮะอันนี้ดูแบบคร่าวๆรายละเอียดแบบคร่าวๆก่อนนะครับแอร์ตัวใหญ่นะฮะเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะตัวพงตัวพื้นนะครับด้านข้างซ้ายขวานะครับอะไรอย่างนี้สวยเลยหรือว่าตัวบนเพดานอะไรอย่างนี้สวยเลยนะครับไฟเพดานนะครับแผ่นกันความเย็นออกทุกอย่างพร้อมหมดนะครับตัวรถพร้อมใช้งานและที่สำคัญยิ่งกว่านี้เนี่ยมันเป็นตัวเครื่อง 3,000 นะครับเราค่อนข้างที่จะเห็นในตามท้องถนนเนี่ยได้น้อยนะฮะหรือว่าตามรถมือ2อะไรเงี้ยได้น้อยนะครับส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นกันนี่ก็จะเป็นตัว 1.9 2.4 นะครับหรือว่าจะเป็นแบบพวกวีโก้อะไรแบบนั้นเลยนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่ต้องใช้งานในบริษัทที่เขากำหนดอายุของตัวรถเนี่ยขอแนะนำเป็นคันนี้ด่วนเลยนะครับแต่ผมต้องบอกคุณลูกค้าอย่างนี้ก่อนนะครับมีคันเดียวใครมาก่อนได้ก่อนซื้อสดก่อนได้ก่อนจัดไฟแนนซ์ก่อนได้ก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมไงเนี่ยรถมันรอผลแล้วรถมันรอปล่อยแล้วคุณลูกค้าเดี๋ยวเรามา request กันที่ร้านอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวรถภายนอกนะฮะตู้เย็นของ ISUZU D-MAX ออปชั่นอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ก็เกิดขามความน่าใช้เนี่ยโอ้โหแน่นอนคุณลูกค้าต้องการสูงมากนะครับใครดูคลิปนี้แล้วสนใจ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนภายในกันต่อดีกว่าครับไปเรามาดูในส่วนภายในกันต่อเลยนะครับในส่วนของตัวคอนโซลหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับส่วนตัวเครื่องเล่นนะฮะ CD วิทยุ MP3 ตรงนี้ก็เป็น 2 ดินเดิมๆโรงงานเลยนะครับที่เสียบ AUX USB นะครับแล้วก็ถัดลงมาด้านล่างอีกสักนิดนึงนะครับก็จะเป็นตัวควบคุมแอร์นะครับตรงนี้เนี่ยมันสามารถเซตได้นะครับละลายน้ำแข็งปรับความเย็นเป็น low high อะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดคนเคยใช้งานอยู่แล้วเนี่ยตรงนี้น่าจะง่ายเลยนะครับมันก็มีแอร์หลายแบบนะฮะหลายแบบนะครับหลายสไตล์บางที่เนี่ยเขาอาจจะใช้เป็นแอร์เฉพาะของเขาเลยบางที่อาจจะเป็นตู้เบิ้มบางที่อาจจะเป็น MPC นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เข้ามาที่ร้านเนี่ยจะเป็น MPC กับตู้เบิ้มเนี่ยซะเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดถามว่า ตู้ที่ได้รับความนิยมก็คือตู้เบิ้ม8ริ้วนะครับอันนี้เนี่ยผมไม่ได้โฆษณาอะไรนะครับแต่ว่าเป็น request หรือว่าความคิดของลูกค้าเนี่ยที่คอมเมนต์มาว่าอยากได้ตู้เบิ้มมากนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็เลยนำรถเข้ามาขายให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์นะครับเป็นแบบปรับ manual นะครับกระจกไฟฟ้ามี central lock นะฮะถุงพลาสติกที่บังแดดยังอยู่เลยนะครับใหม่มากจริงๆนะครับถึงจะมีการใช้งานมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวสภาพรถเนี่ยถือว่ายังสวยมากนะครับตรงนี้ถ้าเกิดใครได้ไปเนี่ยผมรับรองเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นแบบคนวิ่งสายยาวเนี่ยแล้วมันเป็นตัวเครื่อง 3,000 ด้วยนะครับคุณลูกค้าเน้นทำเวลาเน้นทำรอบหน่อยโอ้โหสบายๆเลยนะครับโอ้อีกอย่างนึงสำหรับคันนี้ผมลืมบอกไปเลยนะฮะเมื่อกี้นี่ด้านท้ายนะครับมีท่อเขาเดินท่อใหม่ทั้งเส้นนะฮะแล้วก็ไปได้สีเป็นตัวแบบเหมือนท่อซิ่งเลยตู้เย็นซิ่งก็แล้วกันนะครับเราพูดอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับหรือว่าเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็ตัวเบาะนะครับแน่นอนอยู่แล้วเป็นเบาะหนังสีเทานะครับตรงนี้เนี่ยพวกรถหัวเดี่ยวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบหัวเดี่ยวที่มันเป็นใช้งานในเชิงพาณิชย์ปกติทั่วไปนะฮะภายในอะไรเงี้ยผมดูในกลุ่มนะครับมันก็สามารถปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมอย่างนี้ได้หมดนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองในเรื่องของตัว option เนี่ย ISUZU เขาอาจจะน้อยกว่านะครับแต่ในเรื่องทรงนะครับหรือว่าในเรื่องของตัวแบรนด์เนี่ยคุณลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะหา ISUZU กันเยอะกว่านะครับอันนี้เราก็เอามานำเสนอให้คุณลูกค้าดูนะครับรายละเอียดตัวรถนะฮะทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับใครต้องการทราบรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมใช้เงินออกรถเท่าไหร่เอกสารในการออกรถมีอะไรบ้างนะครับอยู่ที่เครดิตแล้วก็อาชีพของคุณลูกค้านะครับตรงนี้ถ้าเกิดสนใจจริงๆนะครับติดต่อเข้ามาเลยครับคุณลูกค้าเห็นคลิปนี้แล้วเห็นรถคันนี้แล้วมีสิทธิ์ก่อนมีโอกาสก่อนผมไม่อยากให้เสียสิทธิ์นะฮะที่คุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้นะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้ก็คือในส่วนภายในนะฮะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอ่านไปสรุปหน้ารถให้ดูอีกทีครับไปโอเคนะครับเราดูในส่วนของรถตู้เย็นคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเรายินดีให้คำปรึกษาและก็รายละเอียดตัวรถอะไรต่างๆแบบนี้นะครับดีกว่าดูไว้ชอบแต่อยากได้แต่คุณลูกค้าไม่ได้ถามนะครับถามมาเถอะครับยังไม่ซื้อไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับเรายินดีและก็พร้อมให้บริการนะครับเราดูตัวรถกันไปแล้วนะฮะหน้าสวยข้างสวยตู้สวยนะครับแอร์สวยนะครับรถสภาพพร้อมใช้งานใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาพูดกันเรื่องของราคากันบ้างนะครับสำหรับคันนี้ ISUZU D-MAX นะฮะเครื่อง 3,000 ตัว S นะครับรถปี 2018 นะฮะรถห้องเย็น COLDWAY นะครับห้องเย็นตู้เบิ้มนะฮะความสูง1เมตร80 เซนนะครับเราขายอยู่ที่ 599,000 บาทครับอ่านย้ำอีกรอบนึงครับ 599,000 บาทครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีเครดิต หรือว่าไม่มีเครดิตนะครับขอแค่มีอาชีพที่สามารถตรวจสอบได้ มีรายได้ที่ชัดเจนนะครับมีอาชีพแต่ว่าไม่มีเครดิตก็ไม่เป็นไรก็ซื้อได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราก็มาคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะครับเราพร้อมแล้วก็ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกคนนะฮะเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีบริการขัดเคลือบสีอีกรอบหนึ่งนะครับให้ตัวรถมันดูสวยแบบกิ๊บๆเลยนะครับหรือว่าคุณลูกค้ามาดูแล้วเนี่ยตรงไหนต้องการเพิ่มเติมไงตรงนี้เดี๋ยวเราก็มาคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับที่สำคัญเนี่ยเรามี warranty ร้านให้นะครับรับประกันเครื่องและเกียร์6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลนะครับแล้วก็ตัว W Smart นะครับหรือว่ารถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 1 ปีนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะแบตหมดนะฮะยางแตกกุญแจหายอะไรเงี้ยเรียกตัวรถ Slide On ตรงนี้ได้เลยนะครับพร้อมบริการให้คุณลูกค้าทันทีนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆนะครับพวกรถใช้งานในเชิงพาณิชย์พวกนี้เนี่ยที่ร้านเราครบจบภายในร้านเดียวนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะใช้งานแบบไหนเป็นงานประเภทแบบไหนบรรทุกเยอะบรรทุกน้อยวิ่งใกล้วิ่งไกลนะครับทุกอย่างเนี่ยเรามีคุณลูกค้าเลือกสรรแบบเต็มที่เลยมาดูที่ร้านเราก่อนได้นะครับมีตัวเลือกเยอะมี choice เลือกเยอะตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าไม่เบื่อแน่นอนนะครับมาพร้อมกับสินค้าที่มีคุณภาพแบบนี้รับรองนะครับไม่มีคำว่าผิดหวังแล้วเดี๋ยวเราเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ